สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่านทุกคนวันนี้พี่นีก็ไปหาหมอมานะคะ แล้วก็ มีเวลาพัก2 ชั่วโมง พี่นีก็เลย มาเดินเล่นที่ ouchy มาเก็บบรรยากาศสวยๆนะคะ ouchy เมืองโลซานนะคะ ทุกคนพี่นีก็จะเดินเก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะ ในเวลาที่เรารอหมอนะคะ คนนี้ บรรยากาศนะคะouchy โลซานนะคะทุกคน บรรยากาศดีวันนี้แดดดีมากนะคะ ว้าว เราก็อยู่ที่ท่าเรือ ouchy นะคะเมืองโลซานค่ะ เราก็อยู่ที่หน้า โอลิมปิกนะคะ ทุกคนโรงแรมโอลิมปิกนะคะ ความงามของเมือง ouchy นะคะเมืองโลซาน ouchy เมืองโลซานค่ะ คนที่มาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์เนาะแล้วมาที่โลซานจะไม่พลาดจุดนี้นะคะ ทุกคน จุดชมวิวของเรานะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ
La grande qui me dit qu'elle a commence à avoir un peu les seins tendus, quoi.
ouchy เมืองโลซานนะนี่ก็เป็นเวลา เที่ยงครึ่งนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งแต่นาฬิกาข้างบน ที่เราเห็นลิบๆนะแต่นาฬิกาเขายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ทุกคน เขาคิดไม่รู้ว่าเป็นไรเขาคงไม่ได้ขึ้นไปเปลี่ยนเนาะ ว่า บรรยากาศนะคะ แดดดีมากๆเลยนะคะ ทุกคน ouchy นะคะ เมืองโลซานนะคะ ติดทะเลสาบ ข้างหน้าเราก็จะเป็นร้านอาหาร น้ำตก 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 บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน <laughs> อุ้ย วันนี้แดดดีมากๆนะ 22 องศานะคะทุกคน ทุกคนก็จะตื่นเต้นนะคะ ก็ ตื่นเต้นมากๆนะคะทุกคน พี่นีก็ตื่นเต้นเนาะ พี่นีก็มีเวลา2 ชั่วโมงนะคะ ที่เรา มีเวลา2 ชั่วโมง ที่เราจะ พักนะคะ ก่อนที่หมอจะไปหาหมอ นาฬิกาสมัยดึกดำบรรพ์นะคะทุกคน ouchy เมืองโลซาน วิวนะคะ อากาศดีมาก ฝั่ง ลิบๆที่มองไกลๆนะก็จะเป็นฝั่ง แถบเอเวียงนะฝรั่งเศสนะคะ ไกลๆนะคะ ฝั่งนู้น <laughs> จะสวยงามมากๆแล้วเราก็จะเห็นเรือเก่านะคะ ทุกคนเห็นไหม คนเห็นเรือลำนี้ไหมคะ เรือใบหรือเรืออะไรนะคะ สวย สวยงามมากๆ ลูกเป็ดนะ เราก็จะเห็นเป็ด แหวกว่ายน้ำนะคะทุกคน ร้านเล็กๆนะคะ ที่เขาขายของขาย อาหารนะเราสามารถจะถือไปนั่งกินได้นะคะทุกคน นกก็ยังมีเนาะ อีกานะคะ อีกา อีกา <laughs> อีกา ท่าเรือนะคะ แดดก็จะเยอะนะ เราก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะ ท่าเรือ ที่จะไปเจนีวาไปฝรั่งเศสไป นะคะ ข้ามฟากนะคะ โลซาน วันนี้ก็หมอ ให้ยา เร็วหน่อยนะคะ ปกติจะ3 ชั่วโมง ใหม่ๆก็4 ชั่วโมงอันนี้ลดลงมานะคะทุกคน พี่นีก็ได้มา หมอ ออกจากหมอเร็วหน่อยนะคะทุกคน เพราะว่า ประกันเนาะ ประกันมันแพงนะคะ ประกันแพงมาก หมอเขาก็ประกันเขาก็เลยบอกว่าให้ทำเวลาเร็วนะคะ ก็เลยไม่ถึง2 ชั่วโมงเนาะวันนี้ ก็ได้ออกมาเร็ว <laughs> ให้ยาครั้งนี้จะไม่ค่อยเพลียนะคะทุกคน มันเหมือนมีแรงเนาะเดี๋ยวตอนบ่ายพี่นีก็จะได้ไป นัดหมอก็มีเวลา2 ชั่วโมงนะ หมอนัดบ่าย 3 โมงครึ่ง แต่พี่นีก็จะออกจากที่นี่บ่ายสามนะตอนนี้มันก็ตอนเรามาถึงที่นี่ก็จะเที่ยงครึ่งนะคะ ทุกคน ตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้ พี่นีก็ มาเก็บมานั่งเล่นๆเนาะขี้เกียจเข้าบ้านนะ เพราะเข้าบ้านหรือว่าออกมามันก็ไม่ต่างกันนะพี่นีก็เลยมาเก็บบรรยากาศนะคะพี่นีก็จะจบ จะมาทำคลิปนะแล้วก็จะทำคลิป short คลิปสั้นนะคะไปฝากเพื่อนๆโอ้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะมานั่งขึ้นไลฟ์นะคะทุกคน เพลินโทรศัพท์โดนตัดนะคะ แล้วเปลี่ยนบริษัทใหม่ เปลี่ยนบริษัทใหม่ คือว่าเขาส่งบิลมาให้เราทาง อีเมลเนาะ แล้วตอนนี้เราก็ ไม่รู้นะ ไม่ได้เข้าไปอ่านเนาะ เขาก็เลยตัดนะ ตัด เดือนเดียวเขาตัดแล้วเนาะ แปลกใจเนาะเขาเตือนเรามาเราก็ไม่รู้ ก็เลย ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นะคะ ออกข้างนอกก็จะขึ้นไลฟ์ไม่ได้ เพราะเราไม่มีวีฟีนะไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ทุกคน พี่นีก็เลย มาทำคลิปไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน <laughs> โอ้ย ไม่ได้ เราไม่รู้เนาะเราไม่ได้จ่ายเราไม่พอเราไม่รู้เขาไม่ได้ส่งบิลมาให้เรา ก็พอโทรศัพท์โดนตัดนะแล้วเรานัดกับลูกชายด้วยเนาะ เราก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ เราก็จะไปลงคลิปที่บ้านนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้านะ เดี๋ยวพี่นีจะเดินไปตรงนู้นมีเวลาอีก ครึ่งชั่วโมง พี่นีจะไปถ่ายตรง ฝั่งนู้นนะคะสวยๆ